เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในท้ายที่สุดของเรื่องสามก๊ก ตระกูลซูมาเป็นผู้กุมชัยชนะเหนือแว่นแคว้นทั้งสาม โดยพระเจ้าซูมาเอียนเป็นผู้รวบรวมแผ่นดินทั้งหมด และสถาปนาราชวงศ์จิ้นของแซ่ซูมาขึ้นครองแผ่นดิน ความสำเร็จเหล่านี้ถูกวางรากฐานมาตั้งแต่ครั้งสมัยซูมาอี้ผู้ปู่ของซูมาเอียน แต่ส่วนสำคัญที่ทำให้ตระกูลซูมา ถ่ายทอดความยิ่งใหญ่จากปู่สู่หลานได้ คือคนรุ่นกลางของตระกูลได้แก่ซูมาสูและซูมาเจียว โดยเฉพาะซูมาเจียวที่เรียนรู้จากพ่อรับช่วงต่อจากพี่ และส่งไม้ผลัดให้ลูกชายได้อย่างงดงาม ทำให้ความสำเร็จของตระกูลซูมาทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องและบรรลุจุดสูงสุดได้ ซูมาเจียวเป็นบุตรคนรองของซูมาอี้ มีพี่ชายชื่อซูมาสู ซูมาสูและซูมาเจียวสองพี่น้อง ได้ติดตามบิดาออกรบทำศึกและเคียงข้างในสนามการเมืองมาโดยตลอด ในยุคของซูมาอี้นั้นนอกจากจะเจอคู่ปรับที่ต้องขับเคี่ยวกันตลอด อย่างยอดมังกรหลับขงเบ้งแห่งจกก๊กแล้ว ภายในวุยก๊กเอง ตระกูลซูมาก็ต้องเจอกับมรสุมการเมืองอยู่บ่อยครั้ง ทั้งจากการรับมอบหมายให้ปราบกบฏและเกมการเมืองจากเชื้อพระวงศ์แซ่โจ ศึกนอกว่าหนักแล้วศึกในยังหนักกว่า ซูมาอี้โดนเชื้อพระวงศ์แซ่โจเล่นงานเลื่อนตำแหน่งเป็นราชครูที่ไม่มีอำนาจทางการทหาร เขาสร้างภาพแซงป่วยอยู่นาน จนสามารถก่อการรัฐประหารตระกูลโจได้แบบฉับพลันซูมาอี้สั่งประหารโจส่องซึ่งกุมอำนาจสูงสุดในขณะนั้น พร้อมทั้งครอบครัวและพวกพ้องจำนวนมาก ตระกูลซูมาสามารถกุมอำนาจทั้งหมดในวุยก๊กไว้ได้ เมื่อซูมาอี้ตาย ซูมาสูรับตำแหน่งมหาอุปราชต่อจากบิดา ซูมาสูกดขี่ฮ่องเต้ เมื่อมีความพยายามจะล้มรัฐบาลซูมาสูเขาก็จัดการคนที่ต่อต้านอย่างเด็ดขาด ไม่เว้นแม้กระทั่งฮ่องเต้อย่างพระเจ้าโจฮอง เขาปลดพระเจ้าโจฮองและตั้งโจมอขึ้นเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ อำนาจตระกูลซูมาในขณะนั้น เป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไปว่าจะทำอะไรก็ได้ แต่ซูมาสูก็ด่วนตายกระทันหันด้วยโรคตาไปเสียก่อน ในสมัยที่ซูมาสูพี่ชายเป็นมหาอุปราชนั้น ซูมาเจียวได้รับมอบหมายให้ออกศึกหลายครั้งแต่ปรากฏว่าไปรบกับจูกัดเก๊กแห่งง่อก๊กก็ไม่สามารถเอาชนะได้ เมื่อไปรบกับเกียงอุยแห่งจกก๊กก็เกือบตายที่เขาเทียดลองสัน แต่เห็นได้ชัดว่าความชัดเจนของซูมาเจียวนั้นไม่ได้อยู่ที่สนามรบแต่อยู่ที่สนามการเมือง ครั้งซูมาเจียวได้สืบตำแหน่งพี่ชาย ในใจก็คิดอยู่ว่าตระกูลซูมามีอำนาจถึงที่สุดในวุยก๊กแล้ว การจะล้มราชวงศ์วุยและสถาปนาตนเป็นฮ่องเต้นั้น ก็น่าจำเป็นการที่จะสามารถกระทำได้ แต่จำเป็นต้องหยั่งเสียงสนับสนุนดูก่อน สุมาเจียวใช้ให้คนสนิทชื่อแกฉงไปลองหยั่งเชิงจูกัดเอียนผู้ปกครองเมืองห้วยหลำและห้วยเข จูกัดเอียนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกับขงเบ้ง เมื่อขงเบ้งยังอยู่เขาไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นัก แต่เมื่อสิ้นลมขงเบ้งแล้วกลับเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นขุนนางคนสำคัญของวุยก๊กคนหนึ่ง แกฉงเสนอความเห็นว่าพระเจ้าโจมอโง่งมไม่รู้ความ ต่างกับซูมาเจียวที่ฉลาดปราดเปรื่อง สมควรที่แผ่นดินวุยก๊กจะได้ผู้ปกครองที่ชาญฉลาด จูกัดเอียนได้ฟังก็ด่ากลับจนแกฉงไม่รู้จะตอบยังไง เมื่อกลับมาเมืองหลวงแกฉงก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ซูมาเจียวฟัง ขุนนางผู้ใหญ่อย่างจูกัดเอียนจึงโดนคำสั่งปลดฟ้าผ่า เรียกย้ายเข้ากรุประจำเมืองหลวงแบบฟ้าแลบ จูกัดเอียนเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดทันที เขารวบรวมทหารจากเมืองห้วยหลำ ห้วยเขและเกงจิ๋วได้ยี่สิบหมื่นเศษ ทั้งยังส่งสารขอความร่วมมือจากง่อกกเพื่อล้มอำนาจสุมาเจียว ชูธงปกป้องพระเกียรติยศพระเจ้าโจมอ สุมาเจียวใช้วิธีหนามยอกเอาหนามบ่ง บังคับให้พระเจ้าโจมอออกศึก เพื่อสร้างความชอบธรรมในการปราบกบฏจูกัดเอียน แม้พระเจ้าโจมอปฏิเสธในตอนแรก แต่ก็ต้องจำใจไปเพราะไม่มีทางเลือก ท้ายที่สุดกองกำลังของสุมาเจียวก็ปราบจูกัดเอียนลงได้ แน่นอนเลยว่าการตั้งตนเป็นใหญ่ของสุมาเจียวนั้น ยังไม่ได้รับการยอมรับสนับสนุนจากคนในวุยก๊กดีนัก สุมาเจียวจึงต้องรอเวลาออกไปก่อน กระนั้นก็ยังมีความพยายามจะล้มอำนาจสุมาเจียวอยู่ดี เขาก็จัดการทุกคนที่ขัดขวาง ไม่เว้นแม้กระทั่งพระเจ้าโจมอเอง เมื่อเข้าปีที่ห้าของการครองราชย์ พระเจ้าโจมอเกิดอัดอั้นตันใจเขียนโครงเปรียบเทียบว่า มังกรอันมีฤทธิ์เดชก็อัศจรรย์ตกลงขังอยู่ในสระ ให้ปลาเล็กปลาน้อยล่วงดูถูกก็ประมาเหมือนตัวเรานี้ มีแต่ผู้เบียดเบียนให้ได้รับความเดือดร้อน เท่านั้นแหละครับพระเจ้าโจมอก็โดนสุมาเจียวด่าเอากลางที่ประชุมขุนนางว่า ตัวเราทำราชการมีความชอบเป็นอันมาก ท่านไม่รู้คุณเราทำโครงเปรียบเทียบเราต่างๆ ท่านทำทั้งนี้เห็นชอบอยู่แล้วหรือ พระเจ้าโจมอได้แต่นิ่งเงียบไม่ตอบโต้ สุมาเจียวก็หัวเราะเยาะ แล้วออกจากที่ประชุมโดยไม่ถวายบังคมลาไปเฉยๆ เหตุการณ์นี้ทำพระเจ้าโจมอวีนแตก ระบายความอัดอั้นแบบทนไม่ได้กับพระมารดาและขุนนางใกล้ชิด หุนหันขึ้นรถศึกยกทหารติดตามสามร้อยคน จะไปสู้กับสุมาเจียวถึงบ้าน องเก๋งขุนนางผู้ซื่อสัตย์ห้ามก็ไม่ฟัง เมื่อมากลางทางพระเจ้าโจมอเจอเข้ากับแกฉงสมุนรักสุมาเจียว แกฉงรู้ข่าวอยู่ก่อนแล้วก็สั่งเซงเจทหารคนสนิท ส่งเสด็จพระเจ้าโจมอได้ด้วยปลายเงา ให้ได้ไปคำนับบรรพชนบนสวรรค์โดยทันที เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ สุมาเจียวแกล้งร้องไห้เสียใจหนัก ปากพร่ำบอกว่าตนนั้นจงรักภักดีอย่างสุดประมาณเหลือขนานับ เมื่อพิจารณาโทษที่มีคนบอกว่าเอาผิดกับแกฉง แต่สุมาเจียวบ่ายเบี่ยงว่าแกฉงเพียงมาด้วยเฉยๆ ผู้ลงมือนั้นก็คือเซงเจ จึงให้ประหารเพียงเซงเจและครอบครัวเท่านั้น เซงเจรู้ว่าตัวเองตกเป็นแพะก็ร้องด่าสุมาเจียวไปจนขาดใจตาย อองเก๋งพร้อมกับครอบครัวผู้จงรักภักดีต่อพระเจ้าโจมอ ก็โดนเก็บเรียบวุธในกรณีนี้เช่นกัน หลังจากนั้นการจัดการภายในเรียบร้อยแล้ว สุมาเจียวก็คิดขยายอำนาจ โดยการจัดการกองทัพบุกจกก๊กหวังอย่างเชิงกำลัง หลังจากที่วุยก๊กโดนจกก๊กเป็นบุกมาหลายครั้งแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่ากองทัพวุยก๊กสามารถล่มจกก๊กลงได้ ทว่าสองยอดขุนพลอย่างเต็งงายและจงโหยผู้พิชิตจกก๊ก ก็ไม่วายที่จะถูกสุมาเจียววางแผนกำจัดเข้าทำนอง เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกนั้นฆ่าขุนพล สุมาเจียวมีคุณสมบัติที่ครบถ้วนในสมรภูมิการเมือง นั่นอาจจะเป็นเพราะประสบการณ์ตั้งแต่วัยเด็กที่สั่งสมมา รวมถึงคำสั่งสอนจากพ่อและพี่ชาย ที่สั่งสอนไว้ว่างานใหญ่ไม่พึงไว้ใจใคร เขาจึงถือประโยชน์เป็นใหญ่มากกว่าคุณธรรมน้ำมิตร ลงมือได้อย่างโหดเหี้ยมเสแสร้งได้อย่างไม่เขินอาย บทบาทของซูมาเจียวเป็นบทบาทของการรักษาและขยายอำนาจ หลังจากที่ซูมาอี้เริ่มสถาปนาอำนาจตระกูลซูมาได้มั่นคงแล้วในเวยก๊ก เหมือนทายาทธุรกิจที่ธุรกิจหลักก็เริ่มมั่นคงแล้ว การออกล่ากิจการอื่นเพื่อการเจริญเติบโตอนาคต ความพยายามทั้งปวงแม้ไม่สำเร็จสมบูรณ์แบบได้ในยุคของซูมาเจียว แต่เขาได้มอบมรดกทางอำนาจให้แก่ซูมาเอียนผู้บุตรไว้เป็นอย่างดี จนเรียกได้ว่าปูพรมแดงให้บุตรชาย ได้ล้มราชวงศ์วุยและครองแผ่นดินทั้งสามก๊กได้ในที่สุด หน้าหนาขาโหดแบบซูมาเจียว ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟัง ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆ พรานส่องโลกขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.